เสร็จแล้วก็มีคนมาขอ แต่ไม่รู้ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ moment ที่เรารู้สึกว่า เรามีความสุขเฮ้ยมันคนขอโดนขอมันต้องมีความสุข
จะต้อง say yes
อธิษฐานว่าแบบ ถ้าเขายังไม่ใช่หรืออะไรอ่ะ ขอให้ เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ให้เรารู
ให้เรารู้
้ มันก็แบบจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเมย์นะก็ไม่ได้มีอะไรแย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นตลอดเวลาที่คบ
เมย์ย้อนเรื่องราว ผู้กำกับโจ้ขอแต่งงาน เผยเหตุถอย หลังสวดมนต์เจ้าแม่กวนอิม เมย์ พิชญ์นาฏเล่าย้อนนาทีปฏิเสธผู้กำกับโจ้ คุกเข่าขอแต่งงาน เผยโมเมนต์ตอนนั้นไม่รู้สึกมีความสุข กลับมาบ้านสวดมนต์กับเจ้าแม่กวนอิม ดลใจให้ถอยออกมา ก่อนหน้านี้ทำเอานักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏหนักใจไม่น้อยจากกรณีของผู้กำกับโจ้ที่ถูกโยงว่าในอดีตทั้งคู่เคยคบหาดูใจกัน แต่ก็มีเหตุให้เลิกรากันไป เพราะสาวเมย์รู้สึกไม่ปลอดภัยกับชีวิต เนื่องจากฝ่ายชายคอยส่งคนเฝ้าติดตามตลอด ทำให้รู้สึกไม่เป็นส่วนตัว ล่าสุดวันที่ 30 กันยายน 2564 เมย์ พิชญ์นาฏมาเปิดใจผ่านรายการแฉเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ครั้งหนึ่งเมย์กับผู้กำกับโจ้เคยคบหาดูใจกันจนถึงขั้นที่ฝ่ายชายขอแต่งงาน แต่เมย์ก็ปฏิเสธไป กลายเป็นดราม่าว่าเธอสร้างกระแสเพื่อหาข่าวให้ตัวเองมีงาน อย่างไรก็ตาม ตอนที่ถูกขอแต่งงาน เมย์ไม่รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่มีความสุข ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเป็นเพราะอะไร อาจจะเพราะคบกันไม่นาน แต่ก็ไม่ได้อะไร และสวมแหวน พอกลับมาที่บ้าน ก็ไปสวดมนต์กับเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าเขายังไม่ใช่ ขอให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ จริงๆ ฝ่ายชายก็ไม่ได้ทำอะไรแย่ขนาดนั้น แต่มันก็เกิดเรื่องที่ไม่สบายใจตลอดเวลา จนสุดท้ายมันก็เข้ากันไม่ได้ เลยออกมา ส่วนที่บอกว่าเมย์รู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งๆที่เขาดูเป็นผู้ชายอบอุ่น อาจจะเป็นเพราะเมย์อยากดูไปก่อน แต่เขาอยากจะเร่งรัด มันก็เลยทำให้เมย์กลัว และพอถอยออกมา เขาก็ไม่เข้าใจ เลยเอาคนมาตาม เมย์รู้สึกไม่ชอบ เพราะตนเคยมีอิสระ และตอนนั้นเพื่อนมองว่าเมย์ใจร้าย เขาดีกับเมย์จะตาย เมย์จึงรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกเหมือนไม่มีใครเลยนะตอนนั้น